ค่ะ
แล้วก็
แบรนด์ไหนอยากเป็นสปอนเซอร์แบบตู้เย็นไมโครเวฟ
อ่า
อ่าเครื่องล้างเครื่องเครื่องล้างจานเครื่องอบผ้า
เครื่องอบผ้า
เครื่องอบซาวน่า
หือ สระว่ายน้ำไหม
อืม
สระว่ายน้ำเราว่ายหลังคลองหลังบ้านก็ได้
ถูก เอาทุกอย่างครับ
นั่นแหละ
ขาดทุกอย่าง
เนาะก็เลยนี่แหละอันที่เป็นคนไปจ่ายเช็คเองเนาะก็คืออันนี้
แมน
เอฟ ซี ถามมาจะได้แมงดอก เอฟ ซี จะเป็นเหรียญค่าอุ้ยซื้อสดนะเป็นตัว
เป็นพยานได้นะแต่แต่แต่ถ้าเป็นเงินสดมันก็จะได้เป็นกระเป๋าใหญ่
มันคือความภาคภูมิใจถ้าถ้าคนฟังแล้วยินถ้าคนฟังแล้วเขารักเราอุ้ยดีใจน่าเก่งด้วย
อืม
ถ้าคนฟังแล้วเขาสั่งเราเว้ยสับดีกันมาเบาเนาะมีสองอย่างเท่านั้นบ้างแล้วเราเลือกจะฟังจากคนไหนแค่นั้นพอจะฟังจากคนที่เขาแบบว่าเออชื่นชมเราหรือจะฟังจากคนที่เขาแบบว่า สั่งเราเลือกเอาเลือกเสพเอา
ซ้ำ ซ้ำนี่ก็มาอ่างเลยอุ้ยมีเงินซื้อเขาบนนอกบันนี้
แต่นัตตี้อ่ะหลายครั้งแล้วนัตตี้มาถามบอบบี้หลายครั้งว่าถ้าเกิดเบสคำสิงอ่ะจะซื้อตัวไปอยู่ด้วยอ่ะจะจะไปไหมจะให้ไปไหมเราก็เลยบอกว่าถ้าเขาให้เงินเดือนเยอะกว่ามึงก็ไปสิมึงจะรออะไร
เออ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 
มึงจะรอกูทำไม
เอา สิไม่ได้ไปมือมือนี่หรอ
ก็
มึงจะมารออะไรมึงจะมาให้กูลำบากกับมึงทำไมมึงไปเลย
ก็นี่แหละ
กูกูพยายามลดต้นทุนพนักงานอยู่แล้วมึงไปเลยถ้าเขาให้เยอะให้กว่าก็ไปเลยเพราะว่าอนาคตดีกว่ากูแน่นอนนะตี้
เออ ทำไม
โอ้คือตั้งแต่
ยังยังไงกูก็บอกถ้าไปอยู่กับเบสคำสิงอ่ะมึงไปขับรถเขาอ่ะไปเจอนักธุรกิจนักดาวลงดารามึงได้ไปขับเจอคนดีๆกว่ากูนะ
ไม่ได้ไปไปไม่เป็นพูดไทยไม่คล่องแบบนั้น
เออ
ไปไม่เป็นอย่างนั้นนะ
มึงจะมาขับรถให้เพื่อนพี่แนนอยู่นี่ไปแต่หลังห้างบุกขี้ตมทุกวันอยู่นี่แบกของขึ้นอยู่เวทีอยู่นี่
<laughs> นี่แหละมันลูกทุ่งดี
อนาคตกูมันสั้นนะมึง
เอา
แต่อื่นมันก็ยาวอยู่
เออมันลูกทุ่งดีแบบนี้แหละชอบ
บอกเอามึงไปขับหน่อยดาราขับไปเขากองไทยเราออกมากบอกใครบอกงานบอก
อืม
อยู่ในตึกอยู่ในอันอโศกอโศกอยู่ใน
งานกว่า
ทำไม่เป็นเขิน
เออ
กรุงเทพเด้อ
ทำไม่เป็นเขิน
ไปน้ำเนี่ยจ้าเขานะแปลด้วยบอสเออหรือผมขอโทษจริงผม
เราต้องพูดไทยด้วยนะ
ตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่หลังตั้งแต่ซื้อบ้านอยู่กรุงเทพเนาะแฟนคลับคนกรุงเทพก็มาติดตามเยอะพูดคนแบบว่าบอสครับพูดภาษาภาษากลางได้ไหมเวลาทำอะไรก็ไม่ไม่ได้เข้าใจด้วยมุกอะไรก็ไม่เข้าใจสิเมีย
เออ ไม่ขนาดคนใต้ฟังเราไม่รู้เรื่องเขายังฟังเราตลอดเวลาเลย
ว่าแมนกูเขาจะอยู่ได้ว่าการที่กูเลยมุกแบบว่ามุกของเขาเหรอกับคนเบิงส่วนกลางภาคกลางเหมือน
ถ้าฟังกันซื้อ อืม
เอฟ ซี บี คำสี เอฟ ซี บี บี อ่ะด้อม บี บี เนี้ยเขาเป็นคนภาคกลาง เขาก็ไม่ได้เข้าใจมุกอะไรที่เราพูดบางทีนะ
เมน
อำนวยความสะดวกเขาหน่อย
เออเอาง่ายเนี่ยก็เลยเราต้องเสิร์ฟภาษามุกภาษากลางหน่อยนะบางที
ภาษากลางต้องไปไปเรียนรู้แล้ว
บางตอนนี้รู้เขากับพยายามบอกมันเป็นภาษาไทยแทนล่ะ
พูดไม่คล่องใช่
แล้วบอกอยู่นี่ก็ยังบอกกับเราเล่า
อืม
พูดไม่ถ่อง
ดื่มน้ำอะไรครับน้ำอมฤตยู
<laughs>
พูดช้านิดๆเขาบอกโอเค แค่พูดช้าลงก็จะเข้าใจได้แล้วเนาะ
แมนครับ
อืม
ออกมันยากค่ะ
เนี่ยไม่เข้าใจแต่ชอบฟัง เพราะพูดให้ช้าก่อนบอสก่อนจะพูดไทยเขาบอกโอเค พูดกลาง
พูดบ่อย
โอ้ยแต่มึงนั่นมึงนั่นเบครับสิ่งกับทำอ่ะรูดเดอร์
อะไรหลุด
เออ
เออ
เออพนะ
แต่นางก็พูดได้นะ
นางพูดได้
ก็พูดได้อยู่บางคำอยู่เออ
มือหนังนั่งบอก บอกอีสานหลายคำเลย
มันออกมาเยอะมากแล้วนะ
ใช่
<laughs> วันที่ไลฟ์กันนะฉันว่าเอ๊ะหรือว่าเริ่มออกมาแล้ว
นางได้อยู่นางได้อยู่
<laughs>
เบคำสิงเริ่มแค่เรียกราวแล้ว
แค่แรก
ซึมซาบซึมซับ
ก็ซึมซับมาจากเพื่อนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่แหละ
อัน
เอาไปหาไลหาดเขาอยู่นั่น
เพิ่นเจอดราม่าตัว
อืมฮะ
งานก่อนอ่ะฉันว่าสู้ๆนะไม่มีต้องคิดอะไรมาก
อืม
จำมากเลย
ก็หลากหลายเลยถ้าอยู่ใกล้เพื่อนพี่เรนมันก็ต้องมีบ้างแหละดราม่า
เห็น เมาส์น้องเก่งมาก
อืม ไม่เมาหรอกเพิ่น
<laughs>
แค่แรกว่าอะไรแค่แรกคือโผล่มันโผล่ออกมาจากสมมติว่าเสื้ออันนี้มันแค่แหลกมากด้วยเสื้อเสื้อในโผล่นะ
แค่แรก
อ่ายี่ห้อเสื้อมันแค่แหลกมาคือมันโผล่
อืม
เบสมาไหมคะพรุ่งนี้รอติดตามรอติดตามว่าพรุ่งนี้จะเจอเบสคำสิงที่บ้านเจนนี่ไหมเอาคือบอกเลยวันเนี้ยก็ก็อยากเราก็รอติดตามแหม
ก็ก็รอรอดูก่อน
ก็รอติดตามแหม
ใช่
อืมเบาเร็วอีหลีท่านเบสพูดว่าอันเออเบสพูดว่าอัน
อัน
อันอันนี้แหมอันอันนั้นอันอันนั้นอันเออมือนี่อะไรนะแค่แรกมือนี่ผู้ใดไม่ขนเนี่ยพี่น้องผู้ใดอยากกำจัดขนเขาเมนเขามาผู้ใดอยาก
อันนี้อันนี้ไหมเธอ
เข้าสู่ช่วง
กำจัด ผู้ใดไม่ขนแน่
<laughs> คุณอันนี้คนถามหน่อย
ฉันตกใจนะเอาวันนี้วันนี้จริงตกใจตอนแรกว่าจะมามือเนี่ยก็ซื้อมือเนี่ยกับมาขายของกันพี่น้องแต่
เออเข้าสู่ช่วง
แต่ว่ามือเนี่ยเขาต้องมาเฮ็ดมาเฮ็ดยอดแข่งกัน
ช่วง คนอะไรบอส
ข่อยเคยใส่อันนี้ข่อยเคยเสื้ออันนี้ให้
นั่นแหละ
เคยใช้อันนี้ให้คนที่เรารักใช้เพื่อจะเป็นเพื่อนเพื่อนเก่า เพื่อนเก่า อันนั้นเก่า อันนี้เก่า
อันนี้เก่าเออ
เราก็หวังดีแหมเราตกใจตอนแรกอ่ะเราตกใจเอ้ามันก็แบรนด์ที่กูใช้อยู่นี่หว่าแล้วเพื่อนไม่ให้ฉันขายมือนี่ฉันใส่อยู่แล้วแหมเนื้อบอกว่าต่อให้ต่อให้เขาไม่ได้จ้างวันนี้ฉันก็ใช้อยู่แล้วฉันก็เลยตกใจเอ้าคอสมิกเหรอใส่อยู่แล้วใส่อยู่แล้วนี่อันนี้ออกมาดีๆไปละ
ใช่ คอสมิกนั่นนี่
อ๋อถือบออันเอาถือบอ
คอสมิก
เอา
คอสมิก
คอสมิกเอามัน
คอสมิ
ภาษาอีสานมันเป็นอย่าง
คอสมิ
in English cos
คอสมิ
คอสมิก
cosmic in in English cos คอยบอกภาษาเล่าเนาะมันก็เนี่ยแหละเห็นไหมเราไม่อยาก
ได้ยิน คนอะไรบอส
ไม่ใช่ เวลาเราเวลาเราอันนั้นแหม
อืม
เออเราอยากเอาป่าดงพงไพรออกนะแหม
ปาดู
จริงๆมันไม่ได้ตะกี้เขากับนิยมมีดโกนเนาะมันกับ
แมน
สุยเนี่ยกับ
ก็โกน
อาบน้ำแต่ละมือกูกับเต็มแต่มันสุยมีดโกน
อะไรสุมันสุยอะไรนี่
ว่าได้บอนี่ว่าได้บอนี่ อันนั้นล่ะ ไม่ว่าจะเป็นอันนี้เนี่ย
เออ
เวลาเราใช้มีดโกนอ่ะมันจะเวลาเราใช้อันนั้นโกนเนาะมันจะแบบว่า
อืม อันนั้น
แสบ
แมน
เอาอย่างนี้ ใครมีปัญหาเรื่องกับการขนตามร่างกาย ผมแบบเป็นคนโชคดีที่ว่าตามแขนผมแบบไม่ค่อยมีขน ผมพูดเสมอไม่ได้ตัวนะไม่ได้ว่า ไม่ได้บอกว่าแขนฉันเรียบเพราะฉันใช้ตัวนี้ไม่นะฉันไม่มีขนอยู่แล้ว แต่ว่าฉันมีขนตามจุดซ่อนเร้นคือรักแร้คือคือแบบว่า
ตรงนั้น
อันนั้นอัสปาราเฮตรงนั้นน่ะมันก็จะมีอยู่แล้ว
อืม
เออ
มีมีเยอะไหม
อัสปาราเฮตรงนั้นมันตรงนั้นน่ะ
มันมีเยอะไหม
มันเยอะ
เหรอแล้วตอนนี้ล่ะ
ก็เยอะเพราะแล้วตรงนี้มันไม่มีอยู่แล้ว ไม่เคยมีนะแต่นัตตี้จะมีอ่ะนัตตี้โชว์มีไหมนัตตี้จะมี
เออ
เอ
เห็นไหม
มี
อเห็นปะล่ะเห็นปะ
นัตตี้จะมี เออคนรักแร้ก็เยอะพี่น้องมือนี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ ไปโชว์
But in English cos
คอสมิก
cosmic ยากโอ้โหเราก็อ่านตามภาษาชาวบ้านเนาะ
คอส yeah
cosmic พะนะ
you can call cosmic
กดใช้บ้างเออเออเออมาถือ
yeah
อืมใช้จริงถ้าไปดูคลิปเก่าก็ก็เคยดีก็ก็ก็เคยยื่นให้กับไอ้
ดี
ฮะ
<laughs> ก็เคยยื่นให้กับ
โอ้ย
ให้เคยยื่นกับเพื่อนๆใช้แล้วก็
ไม่เป็นไรมันตกราวอยู่
แต่ไม่คิดว่าวันที่เราเคยใช้เพื่อนเพื่อนเสียเขามาขายไหมเมื่อนี้ไหมพี่น้อง
เออ
เออเขาก็เคยใช้มาหลายปีเลี้ยวเมียเนาะ เอาอย่างนี้ใครเคยเห็นยี่ห้อนี้มั่งใครเคยเห็นตัวนี้มั่งเมียนมาใครเคยเห็นตัวนี้มั่ง
ต้องปักอยู่ไหม
กลับด้านกล้องกันแป๊บนึง แป๊บ
พลิกกล้อง
เออใครเคยเห็นยี่ห้อนี้มั่งครับใครเคยเห็นมั่ง
ที่ว่าเป็น
ปักไปนะปัก
ปรับแล้วตรงแล้วตรงแล้วตรงแล้ว บอสให้ปักตะกร้าอย่าพึ่งอย่าพึ่งแป๊บหนึ่งได้ไหมอย่าพึ่งปักให้คอย
เออ
เคยใช้ค่ะโอ้ยมีคนเคยใช้ด้วย
บอกก่อน ใช่
ลูกค้าก็มี
เมื่อในคอยกสิมาทดสอบกับตัวเจ้าของเองพ่อ
เอ
อุ้ย
อ
เคยค่ะใช้ดีมาก
อย่าพึ่ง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 เอาเอาอันนี้ก่อน
เอาติ
เอาใหม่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 
เอาอันนี้ก่อนเออเอาเอาเก็บไว้เก็บไว้
เออ
ใครอยากเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
เอา ใช้
ถอดเสื้อ
ป้าฉันไม่เคยมาทำอะไรอย่างนี้ให้คนดูนะ
คือคุยคุยคืออันก้นอยู่แล้วไม่ใช่เฟิร์น ใครอยากเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กำจัดขนจุดซ่อนเร้นค่ะ
เอ อ เฮ้ย
มา
ไปยืมเขาไลน์กันไปสู้ซะไปเอาวีซ่าเขามาใส่เนาะ
ฉันรู้แล้วไม่เหมือนใคร เออจะเลยวะ
กูเหรอคือไผ่
ใครอยากเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ กำจัดขนจุดซ่อนเร้นนะคะรอติดตามเลย
วันไหน
วันนี้ถ้ายอดถึงถ้ายอดถึงเออ
มัน ตอนนี้แหละ
วันนี้เอาเขาโชว์หยอดในวันนี้
โชว์ได้ปะสรุป
เขาไม่เครื่องโชว์หยอดบ่พี่
นี่
บ่มี
นี่
บ่มีเอาบ่มีเข้ากัน
ก็ก็เป็นต่อต่อของมัน
เออเขากับโชว์ในตะกร้ามันก็จะขึ้นแล้วเหนียวนะมั้ง
อ่ะขอฮอตอ่ะ
ขอฮอตเนาะตะกร้าขึ้นเลยไหม
ขอฮอต ตัด
เอาก่อนเอาก่อนวันนี้เป็นเขาเรียกว่ากำจัดขนแบบสมัยใหม่พี่น้องผู้เฒ่าใครตอนนี้คนสมัยก่อนคือรักแร้ต้องใช้แหนบ
เออ
ต้องใส่อันนั่นโกนออก ต้องใส่อุ้ยอันมะลกอันขนกีตาแรกให้แม่อันแม่นั่นล่ะบักหลาคำแพง
ใส่ลานสิ
โอ้ยมันหมดสมัยแล้วมันหมดสมัยแล้วอันนี้คือใครมีขนรักแร้กำจัดขนได้ดีมากโดยนะครับผมบอกเลยว่าบ่ต้อง เอาอย่างนี้ ใครยังใช้การใครยังหลบขนรักแร้แบบใช้ไอ้แหนบอยู่
เขาบอกว่านัทนัตตี้ดีกว่าของบอสจะหัวใจวายเออ
ต้องถอดเสื้อเหรอ
ของมาลาตีพอจะไม่ให้กันเป็นย่าน
ไม่ได้ ไม่ได้
นัตตี้อาจจะสมัคร
มันถอดเส้นไม่ได้ใช่ไหมมันถอดเส้นไม่ได้ติดต่อต่อมัน
แต่ต่อได้ค่ะแต่ไม่ให้เห็น
อ๋อ
อ่า
ฮอนอ
อ๋อ
เดี๋ยวเอาเทปเทปดำมาปิดไว้ก่อนก็ได้ครับ
ฮันนี้ ไม่กูไม่มีอยู่แล้วกูเป็นคนกูเป็นคนไม่มีหัวนม
อ่าฮะ
เอา
บอดเหรอคะ
มันมันบอด
อ๋อ
อ่ะงั้นเรามาดู
แต่ใจเราไม่บอดนะ
เราไม่กำจัดคนแล้วเราจะมาดู
อายอายอยากอายนะเขาบอกว่ายังใช้อันนั้นโกนอยู่ยังใช้อุปกรณ์แบบเดิมๆอยู่เอาอย่างนี้หมดสมัยแล้วมันหมดสมัยแล้วแบบว่าในการแบบว่าจะมาใช้อันนั้นอันนี้กูอันนี้คือฉีด แซไป บ่เกินแปดนาทีหาที่พี่น้องห้าถึงแปดนาทีแล้วแต่คนดกไม่ดกเนาะคนจักรแล้ดกเนี่ยกับคนขี่จักรแล้ดกเนี่ยกับใส่สีหลายนะยังน้อยแต่ว่าขวดหนึ่งใช้ได้นานนะพี่เนาะ
ใช้ได้นานค่ะ
โดน เออ
ขวดหนึ่งก็ประมาณ
เอาอย่างนี้ผมขอบอกว่าปกติผมเคยซื้อใช้เนี่ยเกือบสี่ร้อยนะ แต่วันนี้ถ้าไลฟ์สดผมผมขอราคาแบบ ตะโกนได้ไหมพี่
อ่า
เออ ปกติผมผมใช้เกือบสี่ร้อยสี่ร้อยกว่านั่นแหละบางมือกับตะกี้กับสี่ร้อยยี่สิบสามร้อยนิดนิดบอกหรือสามร้อยเก้าสิบบอกหรือสามร้อย เก้าสิบแปดบอกตะกี้วันนี้ผมขอราคาพิเศษหน่อยพี่ทีมงานเราให้เท่าไหร่อ่ะพี่
ได้ค่ะได้
เอาแบบลดซักแบบ จากสามเก้าศูนย์ได้เท่าไหร่พี่เอาขอราคาแบบ ไม่ไม่เสียชื่อเสียงผู้บ้านฟินแลนด์
อ่ะราคาปกติเท่าไหร่คะราคาปกติ
สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบถ้าเข้าไลฟ์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วห้ามขายสามร้อยเก้าสิบเออ
แต่วันนี้ ให้ราคานี้เหรอพี่
ได้ไหมคะ
ได้ ได้ค่ะได้ค่ะ
จาก
สองร้อยเก้าสิบบาท
สิบ
มีคูปองจาก TikTok ด้วย
อ่ะเหลือเหลือเท่าไหร่ก่อนสามร้อยเก้าสิบเหลือ
สองร้อยเก้าสิบ
เลิ
แต่ว่าตะกร้ามันมีคูปองนะ
ศ ว้ายฉันได้สองร้อยยี่สิบสี่บาท
แต่ว่าตะกร้ามีคูปองนะ
เออ
นัตตี้ถือแต่ว่าตะกร้ามีคูปองนะบางคนได้สองร้อยสี่สิบสี่บาทก็มี
ใช
พี่น้องมันกับจะคนดีอีหลีคอยการันตีคอยใส่คอยเป็นคนแบบชาวยุโรปเนาะเมื่อกี้คอยกระสีนิยม
่ บ้านอย่าก่อน
ชาวยุโรป
ชาวยุโรป
บ้านเป็นคนไทย
ชาวยุโรปนะฮะ
บอ
ไม่ใช่คนไทยอยู่ยุโรปกี่ปี
ไม่ใช่คนไทย แล้วเวลาเราเราคบใครรักใครเนี่ยเราจะบอกว่าต้องใช้ตัวนี้นะเพราะว่ามัน
สาม อืม
เรารู้สึกว่าเวลามันมีนั้นมัน มันไม่มันไม่เออมันมันบ่ได้อีกมันบ่ได้เจ้ามัน
มัน ไม่ เออ
การสัมผัสมันจะดีขึ้นเออ
ไม่สะอาดคือคนฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่มีนิยมในการมีขนในร่างกายไม่ว่าจะ
แน่
ใช่
เป็นรักแร้หรือข้างล่างข้างบนเขาจะไม่มีเลยมันจะบอกมีเพราะว่าคนยุโรปหรือว่าคนทางทวีปพวกคุณเขาจะว่าถ้ามีขนมันเป็นมันไม่สะอาด
อืม
อืม
มันมันสะสมแบคทีเรียเรื่องกลิ่นเรื่องไม่จะเป็นตรงนี้มันมีกลิ่น ฝรั่งเขาโกนขนรักแร้ดิ
อืม
ใช่
พวกฝรั่งนะอันนั้นเขาก็โกนเบิดบอมี่ไปเบื้องหนังได้ไปเบื้องหนังในเน็ตได้
ก็ ก็เออดูหนังอยู่ตอนนั้นนะมันก็
มันจะไม่มีเขาจะไม่นิยมตรงนั้นแต่บ้านเรามันจะเป็นแบบ
อยู่ เขาโกนทอดหัวอืม
เป็นพุ่มเป็นพวงขึ้นน่ะ
ไม่จริงนะอ่า
อันตรายเหม็น
ส
เอามาใช้
สมัยก่อนนี่ผู้ผู้ผู้ชายเนี่ยจะถ้าถ้าเกิดไว้ขนจักรแลเนี่ยคือคือแมนเท
อืม อืม
แต่อย่างนี้คือผู้ชายกำจัดขนจักรแลกำจัด
โอ้ยเขาเล่นฟิตเนสเขาอันนี้แล้วเราจะฉีดยังเราจะเราจะเฮราคายัง
ใช่คลีนหมดนะฮะ
เราจะเริ่มยัง
ติดอะไรตรงไหน
อ่ะไหนทดสอบก่อนเอาเอา ขอ
Cosmic we have Cosmic now Cosmic
เอาขอแขนแขนนัตตี้ก่อนได้ไหม
เอาก่อนจะไปก่อนจะไปรักแร้เนาะมามึงเอาตัวนี้กลางก่อน
ใช่ใช่ใช่ทดสอบก่อน
โอเค
เออ
แม่แซมก็ต้องแขนแม่แซมก็แขนเยอะนะแม่เอาแม่มาแม่แซมมาเอาทีมงานเราใกล้ตัวเรานี่แหละ
ก่อนใช้เขย่าแรงๆได้เลยค่ะมือ
ก่อนใช้เขย่าแรงๆนะครับ
เออเอาเอาเอาตรงนี้ชัดๆอันไหน
ก่อนใช้เขย่าแรงๆ
ใครเอาอะไร
เขย่าขวด
นี่ไง
อุ๊ยอันนี้
ไม่แซมเป็นเป็นป่าดงดิบเลย
อันนี้คือ อันนี้ แขนพ่อลุง
ถ้าลุงแถวนี้
ฟาดแขนใหญ่กว่าหนาทำไมมึงที่หรอ
ใช่ <laughs> เข้าขาเลยอะ
แขนอัน แขนแม่แซมซ้ำขาแอนนี่
โอ้ย
หน่อยสองอันร่วมกันพอ
เข้าสองขาแอนนี่เลย
มา
แม่นี่จะยกแล้วนะ
อ่ะลองดูลองดู
อันนี้คือคนมันมีแขนเยอะเนาะเราเป็นแบบเราอยากแบบว่า
ไม่
คนมันมีแขนเยอะ
คือคนมันคนมีขนเยอะ
แขนมันมีขนเยอะ
เออถูกต้องแล้ว
คนมันมีแขน
แม่มีคนแขนแขน
หน้าที่ถือถืออะไรนี่เอา
อ่ะเขย่าก่อน
เออ
เราเอาตัวนี้ก่อนเนาะในรูป
เขย่าก่อน
เออ
แบบ ขวดก่อน
นี่ค่ะ
มึงเอาอะไรกูจะซีด
แบบขวดนี้จะเป็นอาจจะเป็นเนื้อโฟมนะคะแบบนี้นะคะฉีดออกมาจะเป็นโฟมแบบนี้นะคะ ฉีดให้ทั่วนะคะเอออุ้ย
ไม่ใช่แซม ไม่ใช่
อ่ะค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนประมาณนี้ก่อน
คุณลุงซานต้าก็เลย
เออ
ตกหิมะ
เขย่าเขย่าเขย่าโอเค
เอาเอาอีกสักหน่อยค่ะให้มันทั่วเส้นผม
โอเคกระจายกันเลยทีเดียว
อื้อหือ
โอเค
อื้อ
อ่ะ
โอเคพี่เท่านี้
หือ
ทิ้งไว้ประมาณ
ห้าถึงแปด
ห้าถึงสิบนาทีเอาสิบ
ห้าถึงสิบนาทีอ่ะแล้วแต่ขน
เออ
ไม่แล้วเราดูชั้นตรงนี้
นะคะ หิมะตกเวอร์
ที่มาตกไม่อันนี้คือบอกเลยว่า ถ้าไปบ้านเหล่าอินฟูดังๆเนี่ย
ใช่
ไปไลฟ์สดขายของเนี่ยมันจะเห็นจะเห็นในห้องน้ำเลยเขาจะวางไว้เต็มตามห้องน้ำพวกบ้านนักร้องอินฟูที่เขาแบบว่าดูแลตามร่างกายเขาจะตั้งยี่ห้อนี้ในบ้านเลยเขาสังเกตแล้วใครไปขายของบ้านผู้ใดนี่เปิดเป็นห้องน้ำปุ๊บตั้งเลยจ้าคอสคอสอะไรนะ
คอสมิก
Cosmic
คอสมิก
yeah you can call Cosmic yeah
คอสมิก you can call cosmic คอสมิกพยอนฟินแลนด์อันนี้คอสมิก
อ่ะทิ้งไว้ก่อนนะยังไม่ถึงนะทิ้งไว้ประมาณ
อืม
ห้าถึงสิบนาทีนะคะ
เดี๋ยวยกไปช่วยนะ
แล้วเขาก็จะปาดพืชเนาะเออมา
ใช่ค่ะ เดี๋ยวให้ให้เบิ้งเนื้อก่อนให้เบิ้งเนื้อเป็น
ให้ดูเนื้อ
เนื้อนะครับ
แม่แสบไหม
อันนี้คือเนื้อไม่แซมนะ
ไม่แสบ
ไม่ได้ระคายเคืองอะไรใช่ไหม
ไม่ระคายเคือง
รู้สึกนี่รู้สึกยังไงแบบสบายหรือว่าทรมาน
เย็นเย็น
เห็นไหมล่ะ
เย็นใช่ไหม
อันนี้จะเป็นเนื้อ
ไม่มันเหมือนคนกำลังหลกขนไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนนะ
โลกคนมันเจ็บนะ
เนียน
เหมือนน้องตัว โตเกียวแบบอายุสิบแปด อืม
อืมโตเกียวครับใหญ่ขึ้นหรอ
มันมันมันไม่มันเนียนใส
อ่า
นี่หลีมันมันไม่ได้ คือบางคนมีปัญหาเรื่องการกำจัดขนคือหนึ่งแหละมันมีการระคายเคืองเวลาเราใช้อันนั้นโกนเนาะแบบเปิดไปแล้วพี่น้องอันนั้นโกนนะ
อืม ค่ะ มีโกน
มีโกนพูดได้ไหม
ได้
บอกมีโกนนะพี่
อีโต้
ได้ไหม
บอกได้บอก
โกนะ
ได้ได้
มกเอา
อืม
มโกน
ที่โกน
มโกน
ที่ที่โกนนี่ก็ได้
พี่โกน
ที่โกน
เออ
เครื่องเครื่องโกนที่โกนเวลาเราโกนเนี่ยพี่น้องมันเป็นขั้นขั้นแบบนี้มันโปงคือมันคันมากแต่มันบาดเออมันแต่พออันนี้มันไม่มันไม่บาดมันก็
เออ
มันก็ธรรมดาแล้วแล้วเวลาเวลาเราทำใหม่ๆเนาะวันแรกเนาะมันจะเย็นเย็นสวยๆเลยแหมคิดอะไรมันเย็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 นเหมือนไม่มีอะไรในร่างกายเราเลย
ขึ้นใหม่ไม่เป็นตอด้วยไม่
ใช่ค่ะแล้วก็
ใช่
ระคายไม่คัน
ใช่ใช่ใช่มันมันจะรู้สึกเย็นๆใช่ไหมคะอืม
คนคุดน่ะก็ป้องกันนะ
ตัวนี้มันจะถนอมผิว
แม่เขาบอกยกมือขึ้น เออ
โอเคกี่นาทีแล้วคะ
ตอนนี้ประมาณ
ไม่ได้จับเวลาลืม
เออ
สี่นาทีค่ะ
เออ
อีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บ
สี่ถึงห้า
แล้วของข่อยเดี๋ยวข่อยจะได้สีจ้ำเลย
หนึ่ง เดี๋ยวรอแป๊บ
ข่อยอยากสีข่อยคิด
ต้องยอดต้องได้ก่อนแล้ว
เยี่ยมเลยทีเดียว
อ่ะคุณพี่มีอะไรมาบ้างวันนี้มีมีกี่ตัวมาบ้างวันนี้คะ
วันนี้เหรอคะ ตัวตัวตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวนี้ก็เป็นสินค้าใหม่ของออนหนึ่งเหมือนกันก็คือเป็นครีมกำจัดขนเอออันนี้ทำมาในแบบของสำหรับคนที่แบบ
อืม ครับ เป็นเวอร์ชั่นครีมใช่ไหม
ใช่เป็นเวอร์ชันครีมแบบซองสำหรับใครที่แบบอยากทดลองอะไรเงี้ยใช่ค่ะใครใครอยาก
โอ้ย ทาครีมแล้วมันจะอันนี้ใช่ไหม นัตตี้มึงลองเวอร์ชันครีมสิ
ฮะ
ทดลองก็สามารถเอาแบบครีมไปได้เลย
ชิมทาตรงไหน
เวอร์ชันครีมก็ทาอย่างนี้เลยอ่ะ
นี่ ค่ะ
อ่ะทางนี้ก็ได้ได้เห็นชัด
เออมึงท่าเอาดูบีบให้อันนี้เวอร์ชันครีมนะ
อ่ะเหมือนกันนะคะแต่ว่าอันนี้จะเป็นตัวแบบ
ให้ดูก่อนว่ามีขนจริงนะไม่ใช่ขนปลอม
อ่าเนื้อ
ตัวจริง
เออมีลูกค้าบางคนแบบขนปลอมหรือเปล่า
กระลาเขาบอกว่าห้านาทีขนหลุดไม่ทิ้งตอเห็นปะล่ะ
ใช่
ต้องทาเยอะไหม
ไม่ไม่ต้องเยอะค่ะใช่
ใช่พอเลย
เดินทางไปได้โอเค
แล้ว
เอาเฉพาะจุดก็ได้
ค่ะ
อ่ะ
แล้วก็ใช้มือเกี่ยได้เลย
ตุ้ยตุ้ย
ด้วยเลย
ตรงขน
เออ
ใช่ไหมครับ
ใช่ตัวเลยค่ะ
ช่วยให้เห็นหน่อย
ด้วย
อ่า
ตุ้ยเลย
อันนี้เป็นแบบครีมนะคะก็คือเป็นตัวเดียวกันนะคะแต่ว่าจะเป็นแบบครีม
มันจะหลุดออกแบบอย่างเลิศ อีหลีมันจะยังเลิศเลยล่ะ
ใช่ ตัวครีมทิ้งไว้ประมาณห้านาทีจะค่ะ
ประมาณนี้ไหมคะ
ประมาณ
พอพอแล้วค่ะพี่ใช่ค่ะเออ
อ่ะพอแล้วพอแล้วเออ
ตัวครีมเป็นไงกลิ่น
ไม่มีกลิ่นเลย
อืม
ไม่แรงนะไม่ได้ฉุน
ไหน
ไม่มีกลิ่นใช่
ไม่ได้แบบไม่ได้แบบฟุ้ง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แสบจมูก
เป็น เป็นเนื้อเหมือนยาสีฟันเลย
ใช่ อ่ะทิ้งตัวนี้นะคะก็ทิ้งไว้ห้านาทีขึ้นไปเหมือนกันนะ
ใช่
อืม
คะ
ถ้าถ้าขนแบบนี้ก็ประมาณสักเจ็ดนาทีดีกว่าค่ะเพราะว่าไม่ได้หนามาก
อืม
ต้องบอกว่าเรื่องขนเรื่องเรื่องนาทีเนี่ยจะเอาไว้กี่กี่นาทีต้องขึ้นอยู่กับคนด้วยผู้หญิงอาจจะห้านาทีก็จะหลุดง่ายแต่สำหรับผู้ชายอาจจะทิ้งไว้นานหน่อย
แล้วแต่ใช่ ค่ะ อืม
มาเข้ามาเห็ดหรอพี่หนุ่มของขวัญเห็ดหลวด
แต่ แต่เดี๋ยวขอแนะนำวิธีใช้ของผู้หญิงก่อนได้ไหมว่า
อ่า
ได้โอเคโอเค
จะใช้ยังไงเอามาเร็วเทียมทีมงานไม่รู้เอาเอาวิธีการใช้ของผู้หญิงลูกค้าจะได้ไม่ต้องใช้ผิดวิธีด้วยอ่ะ
วิธีการใช้ของผู้หญิง อ่า
อันไหน
สำหรับผู้หญิงนะคะ
อันนี้เหรอครับ
อ้าว อ้าว เออนะบรเบร
เออ
ได้ไหม
อ่าโอเค
อ่าเออ
อ่า
อ่าโอเค
ทำทำไงทำอย่างนี้หรอ
ลูกสาวลูกสาว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ปะแบบนี้ปะ
ลูกสาวใช่ไหม
ทำทำประมาณนี้ก็ได้ค่ะเออขออนุญาตนะคะ
อ่ะ
อ่าลูกสาว
อาจารย์ประเทศ ปึ๊บ
ถ้าถ้าเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะก็คือก่อนใช้งานนะคะก็เอาทิชชู่นะคะ
อ่านิ้ว ทิชชู่เปียกอืม
ทิชชู่เปียกนะคะ
ปิด
วางไว้ตรงปิดปิดตรงกลางแบบนี้ค่ะ
อ่า
อืม
ใช่แล้วก็ตอน
ตรงทางเข้า
ใช่ค่ะ
ประตูประตู
อัดอัดอัดหูไว้ก่อน
ปิดไว้แล้วก็หลังจากนั้นค่ะก็เอามูสอะค่ะฉีดบริเวณรอบๆ
ฉีด
อ๋อ
ได้เลยนะคะตรงนี้เพื่อที่จะไม่ให้เกิดการระคายเคืองแล้วก็ไม่เข้า
เข้าตรงเออ ตรงช่อง
ตรง
อืม
รูหันษาตรงนั้นเข้าไปค่ะ
อืม
นี่อันนี้อันนี้อันนี้อย่างนี้นะอันนี้อย่างนี้นะ
หันษาเวอร์
ศึกษาไว้ก่อนนะ
อ๋อ
เราเราก็ยัดเข้ามาอย่างนี้ปิดให้มันมิดชิด
ใช่ค่ะ
ปิดประตูก่อน
แล้วก็ แล้วก็ฉีดอ้อมนี้นางเลย
อ่า
ใช่
ฉีดอ้อมนี้นางเลยแล้วนางก็จะ
ค่ะ ใช่ค่ะครบเวลาแล้วก็ปื๊ดเลยส่วนลานเนื้อนุ่มข้างบนนะคะตรงนี้
แล้วก็ทิ้งไว้ ร้านเนินนุ่มว่ะ
ก็ฉีดได้เลยค่ะก็ปิดปิดตรงบนนี้นิดนึง
อ่
อืม
ใช่ป้องกัน
า
ลานหนึ่งก็ปิดไว้อย่างนี้แล้วก็ฉีดได้เหมือนกัน
การระคาย
ใช่
ใช่ค่ะลานเนื้อนุ่ม
อืม
แล้วก็ต้องเช็ดย้อนขนด้วยนะเพื่อที่จะให้มันออกทั้งรากทั้งโคน
ด้านบน
อ่
ด้วย
อืม
าอุ๊ย
ใช่เช็ดย้อนขึ้นมันจะหลุดดี
อันนี้สาสามารถออกได้ทั้งโคนด้วยเหรอคะ
ใช่
ใช่
ดึงโคนออกมาด้วยว้ายเลิศ
ค่ะใช่ใช่
วีแม่แซมยกมือขึ้นเขาบอกเออ
ขนขนขึ้นใหม่ก็คือจะ
อืม คือช้าระบางลง
ขึ้นช้าและบางลงก็คือ
นะ
อืม
บางบางคนเนี้ยค่ะไปโกนหรือไปดึงออกข้างล่างเนี้ยมันก็จะ
ขนก็จะ
อืม
มันจะคันๆใช่
ก็จะเส้นเล็กลงด้วย
อื
ใช่
นะคะไม่เป็นต่อนะคะ
ม เห็นไหม
เลิศอันอันนี้สำหรับ
เวลาละเวลาเวลาหลุดแล้วก็เอาออกเลยนะอย่าแช่ไว้นะทิชชู่นะเอาออกไว้ก่อนอ๋อ
คุณผู้หญิง อ่า
บางคนเอาเรื่องมาบอกไง ก็จะอีกอย่างอื้ออยู่ในหันยากอีกล่ะ
<laughs> ไม่ได้
เดี๋ยวเอาทิชชู่ออกนะครับ
เออ
เออ
ใช่
นี่แหละพี่น้องมีอันนี้มีทั้งแบบ
อ่าทิ้งไว้
มีทั้งแบบเป็นขวดเป็นขวดเป็นเป็นรูปแบบสเปซชุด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 
ใช่ค่ะ แล้วก็แบบซอง
แบบซองมันเป็นเนื้อครีมเป็นเนื้อครีมพี่น้องเป็นเนื้อครีม
ใช่ค่ะ ใครแบบงบน้อยหรืออยากเอาแบบพกพาก็แนะนำแบบซองก็ได้นะ
แบบ
อ่า
คะ
ปกติราคาจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าค่ะแบบซองแต่ว่าวันนี้มาในไลฟ์อ่าบอสบิ๊ก
ใช่ อ่า
ครับ
ก็คือพี่ปุ้ยจัดโปรพิเศษให้เลย
อืม
ครับ
เหลือแค่ซองละหกสิบเก้าบาท
หกสิบเก้าบาท
เลิศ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 
เลิ ศ
ขึ้นตะกร้าเลยหกสิบเก้าถ้ากดสองอ่ะคุ้มสอง
เลิศ
มาเข้ามาฉีดแต่แรกฉีดแต่แรกเขาถือให้มันเร็ว
ซองร้อยยี่สิบเก้าบาท
อ่า
ให้เพื่อนเห็นภาพ
อุ้ยแต่ว่าของพี่
ให้เพื่อนเห็น
หรือหรือหรือ
เขาน่าจะแบบนี้แล้วนะ
ไปแล้วนะ
เอาอันนี้เอานี้ก่อนไหมเอาคอนซิมี่ก่อนไหม
ให้ให้พี่อ่าโอเค
อ่าเอาเอา
ก่อน
มา
อ่ะขอขอ
พี่แซมก่อน
ซอมอแก้วมาเอาแขนมา
ที่ช่วยเปียกเดี๋ยวจะช่วยเปียกนะคะ
พี่พี่ชูเปีย
แก้วมา
อ่ะให้ให้ให้คุณพี่มาอยู่ตรงนี้ก็ได้
มา
เวลาเช็ดนะคะย้ำนะคะ
เฮ้ยตื่นเต้น
เวลาเช็ดให้เช็ดย้อนขน
นะคะ
ไม่ได้เห็นนานแล้วอันนี้ มา
เวลาเช็ดให้เช็ดย้อนขนนะอ่ะใช้ทิชชู่เปียกแบบนี้นะคะเช็ดย้อน
เช็คย้อนผล
วิมันจะออกไหมนะขนปลอมแน่เลยทีมงานเตรียมขนแน่เลยใครโกหกขอให้มันตกนรก
นะถือเองอันนี้ before อ่ะ
ใส่ถุงมือลายขนสัตว์เหรอ
สองข้าง
อันนี้ใส่ถุงมือลายขนสัตว์
ไหนดูซิมันของจริงไหม
เออ
ไม่กลัวเขาว่าเราปลอมไงใครจะไปใช้ใครจะไปทำขนปลอมให้ตำรวจจับนะพี่น้อง
ย้อนขนนะฮะ ไหนเลือกซิไหน
เอาเวลาตำรวจจับไปเห็นของจริงของแท้ของดีของรถจะบดีก็ตี้เอาละบอก
แต่ว่าแต่ว่าไม่ฉุนไม่ไม่เหมือนแบบ
พี่ปืดยัง
อ่ะเดี๋ยวนะ
ไม่กัดไม่อะไรเลย
เลย
ทิ้งทิ้งไว้เกือบสิบนาทีคันไหมคะพี่แจมคันไหม
อ่า
ไม่คันเลย
เออเลิศอ่ะ
มุนมุนก่อนก็ได้นะ
ได้ไหมได้ไหม
หมุนหมุนก่อนใช่ไหม
อืมเนี่ย
เนาะ
test ระบบ
อุ้ย
test ระบบ
อุ้ยมันออกมาอย่างนี้เลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
จึ๊กกระดือย
ไอ้ เฮ้ย
อุ้ยมันออกจริงๆด้วย
เฮ้ย
อ่ะ
ฮะ
อ่ะเช็ด
หมุนก่อนไหมเลือดเลือดเช็ดเลย
เช็ดได้เลยค่ะเช็ดย้อนขนปื๊ดเลย
อ่า ปืดเดียว
ใช่
เออ
เฮ้ย
เออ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 
ดูสิ
เออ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 เลิศเลิศเลิศ เลิศ เลิศ
อุ้ย
เลิศ
แม่แซม
ผิวเนียนมาก
ว้า
เฮ้ย
แต่ต้องทำอีก
เป็นคนใหม่เวอร์
ไม่อันเดี๋ยวเขาไปทำเกี่ยวรายละเอียดเอาไปมาเลย
เออ
แม่แซมต้องทำทั้งแขนเลย
อุ้ยเลิศนะ
วิลเลอร์จริง
เห็นไหมล่ะ
อุ้ยเลิศนะ
เห็นไหมล่ะ
เลิศนะ
คือมันเนียนมันเด้งมันเด็ก
ปาด
เหมือนเหมือนเหมือนเราทาครีมเลยเหมือนเราทาแบบ
แม่ไม่ไม่ระคายเคืองอะไรไหมล่ะ
ๆไม่ระคายเคือง
เห็นไหมล่ะ
ไม่แห้งนะคะผิวจะไม่แห้งนะคะผิวยัง
ไม่ไม่ฉุนไม่ไม่ฉุนไม่แสบเลยนะมันเลิศเลิศเลยอ่ะ
ขนจริง เนียนด้วยจากเหี่ยวเหี่ยวจากเหี่ยวเหี่ยวไหม
เลิศ
เอา
เอาให้ดูใกล้หน่อย
อุ้ย
เฮ้ย
อันนี้ขนาดเป็น พังแซมมี่นะคะยังขนาดนี้เลย
นี่อันนี้อันนี้ก็ก่อน
ถ้าเกิด ถ้าน้องแซมมี่เออนี่ให้ดูเออเออนี่นี่นี่
นี่ไง อันนี้ของจริงนะนี่ดูสิ
แม่เงือกขึ้นตรงนี้เออเนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้ตอนที่ยังไม่ได้ใช้นะครับ
อืมอันซันตาคลอส
แต่ถ้าเกิดเป็นน้องๆล่ะถ้าเป็นน้องสาวน้องชายจะเลิกขนาดไหนคิดดูดิเหมือนแรงกับกูจะ
ไม่
เด็กเลย
ใส่รถ
อันอันนี้ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นขนผู้ชายนะขนแข็งนะขน
ผู้ชาย
อ่ะเอาต้องพูดจริงขนยาวและขนแข็งแต่ถ้าผู้หญิงอ่ะ ใช้เวลาน้อยน้อยกว่านี้
ผู้หญิงผู้หญิง
อุ้ย
เออ
อันนี้ของจริงนะครับให้ดูกับว่าเราเป็นของจริงเนี่ยโอเคเห็นไหม
ลดหนา
แต่เขาก็มีขนแน่
วันนี้จากสามร้อยเก้าสิบบาทแบบ
มา
แบบขวด
ใช่ค่ะ
เหลือเพียงแค่
สองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบเลิศ
สองขวดสองขวดห้าร้อยห้าสิบ
แบบโฟมนะแบบโฟมอ่าแบบ
อ่า ถ้าถ้าสองขวดจะคุ้ม
แล้วนัตตี้อ่ะนัตตี้ก็ยังแบบ
ยังเลย
อ๋อโอเค
สองร้อยอะไรนะ
สองร้อยเก้าสิบค่ะ
สองร้อยเก้าสิบบาทใครจะรับวันนี้คอสมิกกดตะกร้า
เฮ้ยคอสมิก
คอสมิก
คอสมิกอีละกู
เออ
อุ้ยมีคนทวงด้วยนึกว่าเขาจะไม่ทวงเรา คอสมิกสองร้อยเก้าสิบบาทจากสามร้อยเก้าสิบขายแบบจริงใจรีวิวแบบจริงใจแบบของจริง อินฟูอินฟูรีวิวเยอะมากนะครับผมเพราะแบรนด์นี้เขาการตลาดเขาเลิศอยู่แล้ว
เลิศ
ที่สำคัญเรื่องการตลาดคือคุณภาพคุณภาพคุณภาพเกินการตลาดถ้าการตลาดดีแค่ไหนแต่คุณภาพไม่ได้ก็จบนะพี่เนาะ
ค่ะ
ใช่เพราะว่าขายมาสิบปีใช่ค่ะสิบปี
เลิศ
ตั้งแต่ผมยังไม่เกิดเลยอะพี่
ฮะ
อ่ะกูเกินจริงแล้วนี้ โฆษณาเกินจริง
ส่วนใหญ่จะได้สองร้อยยี่สิบสี่บาทเพราะว่ามีคูปองด้วยรีบกดเลยนะคะรีบกดในตะกร้าได้เลยนะคะ
ใช่ แมนพี่น้อง
กดเลยกดเลยนะคะ
ขอจิตตั้งไว้ข้างหลังนะจะสิเห็น
แบบซองเท่าไหร่ครับ อ่า
แบบซองหนึ่งซองหกสิบเก้าบาทค่ะ ถ้ากดสองซองตอนนี้เหลือเพียง
แท้แด
ร้อยสามสิบแปดบาท
โอ้ยขึ้นหน่อยแท้
เลิ
เออ
ศ
แท้แด
แบบแบบซองคือมันก็คุ้มนะ เพราะว่า สามสิบมิลลิลิตร เลยนะคะตัวนี้
เออสามสิบ
อ๋อใช้ได้ใช้ได้นาน
มลนะคะ
ใช้ดีใช้ดีจริงใช้ดีจริง อะไรนี่ได้ห้าสิบเก้าบาทแบบซองเขาบอกอันนี้แบบซอง่นะอันนี้แบบซองนะทุกคนแบบซองเวอร์ชันแบบต้วยทาจึ๊ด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 
ใช แบบซองจะเป็นแบบนี้แบบซองจะหน้าตาออกมาเป็นอย่าง
นี่ครับ
อ่า
นี้นะคะ
นัตตี้ใช้แบบซองไอ้ไอ้ไอ้ดูแขนขวาสิของจริงหรือของปลอม
ใช่ ครับ เออ
ของจริง
โอ้ยสงสารแก
ของจริง ของจริงนะ
อุ้ย
ของจริง
ยังมาหลบคนแรง
เออเดี๋ยวนัตตี้รอเวลาเนาะ
ต้องรอก่อนต้องรออีกสักสองสองนาทีมั้ง
โอเคใช่ค่ะ อีกกี่นาทีคะสอง
เดี๋ยว
มันขาวด้วยนะน้องนี่เนาะ
นาที ใช่ใช่ค่ะพี่
เออ
เพราะว่ามัน
อันนี้แบบซองหกสิบเก้าบาทแบบขวด
ส่วนผสมจากอะโลเวล่า
สองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบเอามาขายถือแท้
บาท
มาเพื่อ
ไม่ หรอปกติเขาปกติเขาไม่ลดราคาเขาก็ขายได้ดีอยู่แล้วนะแต่ว่าเขาแบบเอาใจ
บอสบิ๊กเลย
เอฟ ซี ผู้ยันฟินแลนด์
คืออยากให้ลูกค้าใช่ค่ะ เอาใจ เอฟ ซี ด้วยเพราะว่าแบบเขารอโปรจากที่นี่เลย
ใช
อืม
่
พี่น้องสองร้อยเก้าสิบแต่ผมเชื่อเลยว่าไม่มีใครได้สองร้อยเก้าสิบมีแต่คนได้ส่วนลดเต็มไปหมดเลย
ถูกต้องนะคะ
เออสองร้อยเก้าสิบบาทกดอุ๊ยอะไรขึ้นนี่
ส่วนลดเหรอ
ตอนนี้เป็นขวดเหลือสองร้อยยี่สิบสี่บาท
เฮ้ย
เออ
ต้องรีบกดเลยค่ะตอนนี้
สปาตารายวันสองร้อยยี่สิบบาท
สองร้อยยี่สิบสี่บาทเลยค่ะตอนนี้
โอ้ขึ้นตะกร้าฮอนแล้ว
ฮอตแล้วค่ะ
เออ
โอ้
ฮอตแล้วค่ะมา
เออ
ฮอนแล้วฮอนแล้ว
เลยค่ะมาเลยค่ะ
มา
กดในตะกร้าเลยนะคะยืนยันได้เลยนะคะพร้อมส่งพร้อมส่งเวอร์
อืมเขาจะตั้งไว้นี่พี่น้อง อุ้ยด้อมบีบีอยู่ไหนมากดเด้อ
ตอนนี้ว่าจะทำอะไรคะ
รักตะแร้
อันเสียงให้ไหม
มึงมึงเสียกูเด็โอ๊ยไม่
ต้องขยับก่อน
มันมันคิดมันคิดหนักคิดเดียว
เอา
มันมันจักจี้มันทำเองดีกว่า
แล้วไม่ได้ต่างกันเหรอ
จะกิโมโนโตะเหรอคิมิโนโตะเหรอ
มัน
<laughs>
เอาอันนี้ห้องอันนี้นะ
ขอเออส่งมาห้องส่ง
โอ้โหทุ่มเทมากวันนี้
โอ้ทุกคน
ใครไม่เคยเห็นบอสบิ๊กกำจัดขน
ไม่เคยพี่ผมจะมาทำรักแรกนี้ไม่เคยทำให้คนดูนะพี่เอ้ย เราแต่ว่าเราใช้จริงเราอยากให้ทุกคนดูว่าเออเรารีวิว real time เป็นยังไงเราต้องยกอย่างนี้ห้านาที
ใช่ค่ะ
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวจับไว้ให้
อ่า
จะไปคุยเด้อ
เดี๋ยวเอาทิชชู่
โอเค
ลอง
ลองเสื้ออันแล้วลองเสื้อไปนาที
ลองเสื้อลองเสื้อครับ
อ๋อ
โอ
ลองเสื้อให้หน่อย้
เดี๋ยวนะ
อันนี้คืออันนี้คือถือว่าน้อยใช่ไหมนี่บางคนหลายคนนี้ใช่ไหม
ทุกคน น้อย
นาทีมึงไปมึง
อัน
ได้
หลายไหมบอก
นี้คืออันนี้คือขนขนจริงนะครับนี่
เหยียบมาก็ได้นะคะให้ให้
แต่นาทียกนะนาทียก
ไหนคนจริงไหมคะอันนี้คนจริงไหมคะ
คน
ไปสันดาน
คนจริง ขนจริงนะครับวันนี้ จริงนะครับวันนี้นะ
ไม่ถ้าเกิดนาทียกอาจจะไม่อย่างนี้นะอาจจะต้องออกจากห้องไปก่อน
เอาอีกหนึ่งกันนะครับ